Yeah. คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้เราทานอาหารสังเคราะห์กันมากขึ้นนะคะ อาหารสังเคราะห์คืออะไรก็คืออาหารที่ผ่านกระบวนการที่ทำให้เก็บได้นานขึ้นค่ะ แต่ไม่ว่าด้วยวิธีไหนนะคะ ไอ้ว่าก็สู้อาหารที่ทานสดๆไม่ได้หรอกค่ะ แต่เดี๋ยวนี้นะคะ คุณแม่บ้านก็จะบอกว่าไม่มีเวลาบ้างล่ะ หรือว่าอาหารเนี่ยก็จะหมดอายุเร็วขึ้นนะคะ อย่าเพิ่งท้อค่ะคุณแม่บ้าน ไอ้ว่านะคะลำบากในวันนี้ค่ะ แต่ดีในระยะยาวดีกว่าสบายวันนี้ แล้วก็ไม่สบายในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้นะคะไอ้มีเมนูเกี่ยวกับมันแล้วก็มะม่วงมาฝากค่ะ บางคนเนี่ยบอกว่าทำทานเองที่บ้านแม้กระทั่งสองอย่างเนี้ยยังลำบากเลยเนี่ยจะต้องปอกเปลือกอะไรลำบากนะคะ โอ้ยบลาบลาบลาที่จะไม่ทำทานกัน แต่วันนี้ค่ะ ไอ้มีวิธีที่ง่ายมากๆมาฝาก ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องต้มมันฝรั่งให้สุกก่อน ตอนนี้ยังไม่สุกค่ะรอก่อน สุกยังอะ ยัง รอก่อน สุกยัง รอก่อน สุกยังอุ๊คุณผู้ชมน่าจะสุกแล้ว เพราะว่า มันนะคะจะดูว่าสุกหรือยังไม่สุกเนี่ย เวลาที่สุกมันจะลอยขึ้นมาอย่างลูกเนี้ยโอ้โหว่าสุกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะมันลอยอย่างแรง หลังจากที่เอาขึ้นมาแล้วนะคะ วิธีก็คือเอาไปน็อกกับน้ำเย็นจัดๆเลยค่ะ สักประมาณ ห้าถึงสิบ วินะคะ นับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ล่อนอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ มันง่ายมากไม่ต้องเอามีดมานั่งปอกให้เสียเวลาเลยค่ะ แค่บิดปุ๊บ เปลือกหลุดเลย คุณผู้ชมคะ หลายคนเนี่ยเวลาที่จะทานมะม่วงนะคะ ก็ต้องปอกเปลือก บางคนก็ ล้มเลิกความตั้งใจที่จะทานมะม่วงเพราะว่าปอกไม่เป็น แต่มีวิธีง่ายๆค่ะ ที่สมัยตอนไอ้เด็กๆเนี่ยเขาทำกัน แล้วก็ ชึบใช้ช้อนตักทาน วิธีนี้มันก็ง่ายดีนะคะ แต่มันไม่สวยค่ะคุณผู้ชม ไอมีวิธีที่ง่ายแล้วก็สวยมาฝากกันค่ะ หลายๆคนคงเคยเห็นนะคะมะม่วงที่แบบว่าแบะออกมาแล้วมันดูเป็นแบบว่าสี่เหลี่ยมลูกเต๋าสวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามร้านอาหารสวยๆนะคะ แต่หลายคนคงยังไม่รู้ว่าเออแล้วมันทำยังไง ง่ายๆเลยเหมือนเดิมเลยนะคะ หั่น ครึ่งหนึ่งของฝั่ง ออกมาแล้วเราก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็วิธีทำก็คือกรีด แล้วก็แนวขวาง อ่ะเขาบอกว่าให้บีออก ลองดูแล้วกันนะหนึ่งสองสาม อ่ะ อุ๊ยตาย ครั้งแรกเลยนะคะที่ทำสวยงามแบบนี้เลย
เออเฮ้ยน่าทานมากๆเลยครับ ทั้งสวยทั้งน่ากินแบบนี้เนี่ย ผมอยากจะให้ไอซ์เนี่ยมาทำให้ผมกินด้วยสักลูกสองลูกเนี่ยจะได้ไหมล่ะครับ
พอมาเป็นลูกเต๋าแบบนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะนำไปตกแต่งจานกับไอศครีมมะม่วงหรือว่าข้าวเหนียวอะไรอย่างงี้นะคะทำเป็นแว่นๆตารางลูกเต๋าแบบนี้ก็ได้ค่ะดีกว่าเราต้องมานั่งปอกเปลือกนะคะแล้วก็มานั่งหั่นให้เป็นลูกเต๋าหรือว่าใครจะตักทานเลยแบบนี้ก็ได้ค่ะง่ายแถมสวยอีกด้วย รายการ Madame Trainee จบแล้ว ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆอย่าลืมกด subscribe นะคะ ตรงไหนอะเหรอ ตรงนี้ไง อืม